นะครับนิวี่นะครับให้ชูตลงนะเขาแบบมีโอกาสหลายลูกมากๆนะครับใกล้เคียงเก่งมากๆนิวี่นะครับเพราะว่างานเยอะนะ เวลาซ้อมอะไรอาจจะแบบว่า น้อยไปสักหน่อยนะครับแต่ว่าถือว่าทำได้ดีมากๆครับ
เสี่ยง3แต้มหลายรอบมากเลยนะคะน้องนิวบอกว่าเดี๋ยวไปโมได้ละว่าแข่งบาสเกตบอลได้ที่2นะคะแต่ทั้งหมดแข่งแค่2 ทีมเท่านั้นนะคะ2ทีมเท่านั้นน้องนิวบอก
สองทีม โอ้โห
เอาล่ะเอาล่ะ
นะครับ เล่นแม่เล่นบาสก็เก่งเลียได้ก็เก่งเหมือนเล่นบาสเลย
ชุดลงกี่ลูกนับเลยปีหน้าซีรีส์เท่านั้นเรื่อง
โอ้โหดีโอคือสุดยอดมากเลยแต่ต้องยกให้เขานะคุณลีโอนะกับบาสเกตบอลนะฮะถือว่าตัวแบกอะ
ค่ะ ค่ะ จริงนะคะ
แบกสุดๆนะครับ
ขาดเขาไม่ได้เลยทีมนี้นะคะและ
ถ่ายภาพรวมมาหรือ
ถ่ายภาพเลยค่ะเชิญพี่ถาเลยค่ะ
ถ่ายภาพรวมนะครับ ทีมเหรียญเงินครับ โอเคโอเคนะครับเดี๋ยว ขอต่อไปรวมกันทั้งสองทีมแล้วเดี๋ยวพี่ถาอยู่ตรงกลางนะครับมาอันนี้เป็นเหรียญ มีดวงขอรวมรูปหนึ่งครับมา
เขาต้องกัดเหรียญป้าเวลาแบบว่าได้เหรียญนะ
ต้องกัดไหมหรอไม่รู้ไม่เคยได้เหรียญเลยเคยอมอย่างเดียวเหรียญนะครับ
กัดลูก ใครออกมาดิ